เห็นเห็ดบ่พี่น้องพุ่นมันอยู่ในป่าในหลืบพุ่น เบิ่ง มันสิหน่อยสิหลายซ้ำใด โอ้ย เนี่ย แมนหมดเลยเนี่ยโอ้ย โอ้ย เก็บบ่หวาดบ่ไหว มันห่างแต่มันกระดอกง่ายอยู่เด้ ขันสัตว์มันมาเหยียบไว้นกก็บ่เห็นดอกเอ้า ไอสัตว์มันก็มาเดินก่อนเรา มันก็เหยียบเห็ดเอาไว้ หมุนเอเล่เลย เบิ่งพี่น้องเห็ดมีอยู่ ไปต่อไปต่อ ได้ยินเสียงสัตว์ห้องข่อยกะย่าน ข่อยประกาศไปไกลมัน ข่อยย่านมันโมโห เบิ่งเห็ดเนี่ย พี่เพ่นเพิ่นกายเห็ด อยู่เลาะต่อไม้มึงเนี่ย
ตานี่ล่ะ เห็นบ่นี่ หาอยู่นี่
ตาดีได้ตาใบเสียเพิ่นว่า เอาเบิ่งเก็บซอยเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ อือเบิ่งนี่นี่ เห็ดอ้วนอ้วนอวบอวบ ผู้ลังคนเพิ่นเห็นแต่เห็ดดอกใหญ่นะ
เห็นแต่ดอกนี่ไง
<laughs> อันนี้มัน อันนี้มันก็บ่น้อยเดิยายมันอยู่ใกล้ตอไม้
อืม
มันอยู่กับตอมันแม่นเห็ดตอเด้อค่ะเห็ด เห็ดดำนี่ล่ะ ขามันไม่ยาว
ขายาวๆ
ผู้น่าเบิ่งขาเห็ดนี่พี่น้อง
ขายาว
งัดออกมานี่ งัดออกมาแต่ละดอกนี่เบิ่งตี
ๆขาฝรั่ง
ใช่ เห็ดอยู่เมืองฝรั่งกับซ้ำขาฝรั่งคือว่าล่ะ เออ สะอ่อน
เปิดเป็นเรื่องเพียง มันก็บ่หน่อยเด้
เฮาบ่ต้องหมุนเข้าไปในนะพี่เพราะเฮาหมุนคักแล้วเนาะ พี่พี่น้อง
เปิดเขา
เบิ่งนี่นี่ มันอยู่ใต้หญ้ามอดเบิ่งนี่ เอ้ยเลาะตอไม้ ข้อยสิงัดออกมาให้เบิ่ง พุ่นนะ พุ่นนะอุ้ย อันเจ้าได้ยินเสียงสัตว์ห้องมองหัน
นี่เสียง
หนูก็ย่านตัวเนาะหนูกลับ
อยู่ใกล้ๆโตบางโตไปอยู่บางอย่าง
ใกล้ค่ะคือหยังนี่หนูก็หมายคือว่าจังซัน ห้ามแล่นตำกูเด้อสันดอกขึ้นในใจ คิดในใจ อ้าว
เฮ็ดเนื้อแห้งอยู่ว่าติ
โอ้ยเอาไปทั่วไหล
เอ้า
<laughs>
อันมันแล่นตำกันนี่
นี่ มีตั้งแต่เห็ด
เสียงอึกอึกอยังนั่นเด้
ฮะ
เสียงอึกอึกอยังนั่นเด้ โอ้
เสียงหยังอึกๆอย่าปากไหล
เสียงสัตว์ เออ
มันสิบ่มาหาเฮาซะบ่
มันบ่มาแล้วน้องกับยานขึ้นที่ไหน
<laughs> น้อ
อืม
บ่กล้าดอกเนาะ
เด้อ
อย่าพ่อหนูห้องแห้งๆแล้วบังหัน
ได้ยินเสียงคนมันก็ย่าน
ขนาดเฮาเฮาก็มา วันเสาร์บังหันเฮายังบ่เห็นหมดสุอันเนาะมึงเนี่ย ปุ่นมันยังขึ้นน้อยๆเต็มอยู่พี่เพ่น
โอ้ยเป็นเบี้ยอยู่
มันหังอยู่ต่ำมันอยู่ใต้ๆนะ ต้องให้ไอ้น้องมาหมุนเอา
พอดีแล้วก็พวกโตมาแถวนา
ให้มันก็ใส่น้องแล้วหมุนเอามาหมุนน้ำมันเด้ ง่ายปานนี้ พามาซื่อๆเด้ ขันมันมาว่าเขาสิมาบ่ทนล่ะ
เออ เขาสิมันมันบ่ล่ะ
จังว่า บ่มันกับบ่มาแล้วแล้ว
เว้าเอาใจซื่อๆที่เอ้ยน้องนั่นอันนี้บ่นี่เขาเว้าเอาใจซื่อๆ
อย่าปากอย่าปากอย่าปากถ่ายวิดีโออยู่
ตัวกันเถอะคันบ่มาก็ว่าบ่มาโลด มัน เนาะ
<coughs> บ่ปั่นไผแล้วเนาะ <coughs> คันไปกินน้ำก็ให้กินอยู่ ให้แบ่งไปให้
ให้เฮ็ดไปกินน้ำกันนั่นเฮ็ดอยู่จะเอาไปส่งทางบ่ไป
บ่บ่ไหวแล้ว
เก็บ
โอ้ย
ขนาดที่แววมันว่าโอ้ยไปเก็บดอกซื้อกินอะไรอย่างเงี้ยว่าสิให้กินได้เย็น
<laughs> บ่ไปกันดิ
ขายก็ ซื้อกินเอาดอกนะขายก็บ่ขายดินี่เก็บมากินโดยตรงดินี่ ที่เพิ่นพาไปเพิ่นแห้ง
เฮ็ดอีกแล้วพี่น้องเบิ่งแหน่ โอ้ย สัตว์มันมาเหยียบ หักหมด ปลามันเนาะ คุณน่ะ เบิ่งซอยข่อยแหน่พี่น้องเอ้ย โอ้ยมันบานหมดแล้วเบิ่งแหน่ เป็นกอเป็นกออยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ ก็เลือกเอาแต่มันกินได้ละ สะอ่อนหลาย เฮ็ดงามคัก โอ้ย เหยียบ พี่นะ แม่นแต่อันเดียวเลยนี่ เอ้าเดินบ่เก็บกองไว้เด้อบานเด้อจังค่อยตัดขาเนาะ อืม โอ้ยมันบานหมดละพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย บานคักกะบานแน่ สู้มันเกิดก่อนเนาะอืม พูดนะ แต่ก็ยังกินได้ล่ะค่ะ โอ้ยโอ้ยแม่ ผู้ลังคนมันก็สิอาจจะบ่เอานะคิดว่า ไม่แน่ใจ เอาไปตากแห้งพี่น้องโอ้ย เซ็กว่าสิเห็นอีกแล้วพี่ เห็ดทั้งนั้นตัวนี้ เลาะต่อใหม่แม่นหมดเราโลด เอาแต่มันกินได้ตัว อุ้ย พี่ตาใหม่พี่ยังมีเลย พี่ พี่ พี่ตั้งแต่เห็ดตัวนี้ เห็ดกินทั้งนั้นตัวนี้ ผุดอยู่ทางในก็มีผุด โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดขาเห็ดกันเด้อพี่น้องเด้อ ตัดขาเห็ดกันเด้อ นี่เบิ่งเห็ดข่อยเนี่ย ข่อยสิตัดขาเห็ดแล้ว เห็ดมันเกิดอยู่นอกขามันจะบ่เหลืองนะ ถ้ามัน มันเริ่มเฒ่าแล้วเนาะ มันก็คือคนเฮานี่แหละติ โอ้ย แต่มันยังแข็งๆอยู่เด้อ เบิ่งดอกเห็ดเนี่ยเนาะโอ้ย สะอ่อนหลายอ้า ค่ะค่ะค่ะ อ้าวไปต่อพี่น้องจ้าโอ้ยเต็มตะกร้าแล้วสิบ่มีหม่องใส่หรอกข่อย เออมันเต็มแล้ว เพิ่นว่าให้กดลง ให้กดลงพะนะ โอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยหลายบ่ งามบ่คะ